ความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งคำสอนของพระสมมาสมุทธเจา้าตลอด45รรษามาประชุมรวมกันอยู่ในความไม่ประมาททั้งสิน้นดังจะเห็นได้จากปัจชิมโอวาทก่อนพุทธบรินิพานที่พระองค์ตรัสเตือนภิกษุทั้งหลาย ให้นึกถึงสังขารร่างกายที่มีเที่ยงมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรทั้งสิ้นในโลกแล้วดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทคือดำเนินจิตอยู่ในหนทางสายกลาง เอาสติควบคุมใจให้หยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตลอดเวลาและสัม,มาสุทิเจ้าตรัสไว้ในจิตวักวันนาว่าทูรังคมังเอกจรังอสรีรังขุหาสยังเยจิตตังสัญญเมสันติโมขันติมารพันธนาติ ชนเหล่าใดจากสํารวมจิตนี้ซึ่งไปได้ไกลเที่ยวไปโดดเดี่ยวไม่มีรูปร่างอาศัยถ้ำคือร่างกายไว้ได้ชนเหล่านั้นจากพ้นจากบ่วงแห่งมารได้ผู้ที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากบ่วงมารได้เนะี่ยก็เพราะไม่สามารถสํารวมระวังจิต อยู่ภายในตัวส่วนใหญ่แล้วมักจะปล่อยใจไปตามกระแสะกิเลสและไปะยึดติดอยู่กับคนสัตว์สิ่งของนอกตัวซึ่งเป็นเบญจาการ,รมคุณทั้งหลายคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงสอน ให้สํารวมระวังจิตดวงนี้ให้ดีให้หยุดนิ่งอยู่ในกายยาววานาคืบกว้างศอกนี่แหละแล้วก็รักษาไว้ให้ผ่องใสเครื่องล่อภายนอกจะได้ไม่สามารถดึงใจของเราให้หลุดออกจากฐานที่ตั้งไปได้พระอระหันตเจ้าทั้งหลายท่านเป็นผู้สํารวม ระวังจิตได้อย่างยอดเยี่ยมเครื่องผูแข่งมานทั้งหมดทั้งจะเป็นของหยาบและของละเอียดของมนุษย์หรือทิพย์ไม่สามารถมรัดเลึงจิตใจของท่านเอาไว้ได้ท่านนามีความสุขอยู่กับกระแสธรรมภายในซึ่งเกิดจากการเข้าถึงกายทำอรหัต ใจของท่านจึงเป็นอิสระหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างเมื่อหลุดจากเครื่องผูกแข่งมารได้จึงมีอธิปไตยความปันใหญ่ในตนมีตกอยู่ในอำนาจของมานและยังสามารถต่อกรกับมานผู้มีอนุภาพมากได้อีกด้วยเหมือนดังเรื่องของพระอุปคุตเถระ ผู้มีฤทธานุภาพมากที่หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้เมื่อวานนี้นะจ๊ะว่าท่านเป็นผู้สาม,มารถต่อกรกับทาวัสวัสดีมานผู้มีอนุภาพมากได้สืบเนื่องจากเมื่อวานถึงตอนที่ท้าวัสวัสดีมานได้ลงมาทำลายการฉลองมหาเจดีย์8 4 0 0 0แห่ง ที่พระเจ้าอโาศกได้จัดขึ้นพระอุปคุตก็ทำหน้าที่เข้าขัดขวางอย่างสุดฤทธิ์แม้พญามารจะบันดาลให้ฝนลูกไฟที่ร้อนแรงตกใส่ในบริเวณพิธีพระเถระก็ใชฤทธิ์หอบเอาหาฝนทั้งหมดไปตกนอกจัก,กรวาลจากนั้นจอมมานก็เนรมิตเป็นโคใหญ่วิ่งปรีไปด้วยความโกรธ หมายจชนประทีบในพิธีให้แตกกำไลเพราะเถรลักก็เนรมิตกายเป็นพยักษ์ใหญ่วิ่งไล่ตะปบโคทึกโคนั้นก็ร้องในสำเนียงพิลึกจนม็นที่ขนลุกขนพองสยองกล้าของผู้ที่มาร่วมงานเมื่อผู้มีฤทธิ์ทั้งสองปรองลทธิ์กักนได้สักครู่หนึ่งโคทึกก็ล้มลงถึงความปราชัย กับกลายเป็นนาคราชมีเจ็ดเสียนเข้าคาบกายพยักใหญ่ฝ่ายพยักใหญ่ก็กับกลายเป็นพยาครุดตัวใหญ่มหืมมาคาบศีรษะพญานาคลากไปมาให้ถึงความปราชัยพยามารก็ละจากเพศนกักแปลภาคเป็นยักษ์ดุร้ายในตาถลน ถือกระบองทองแดงใหญ่เท่าลำตาลกวัดแกวงเข้าประหัสประหารพยาครุอย่างดูดันแล้วมหาเถระก็รีบรุดแปลงกายเป็นยักษ์ตัวใหญ่ขึ้นไปกว่าน,นั้นอีกสองเท่าใช้กระบองเข้าทุบตีประหานศีรพยามารฝ่ายพยามารหมดทั้งทางสู้แล้วก็สิลล้นฤทธิ์จึงแสดงตนที่ปรากฏและแสดงอาการยอมแพ้ พยาย,ยักษ์ใหญ่กะกับกลายเป็นพระมหาเถระตามเดิมและก็เนรมิตรซากสุนัขที่มีกลิ่นเหม็นเต็มไปด้วยมูนอนให้ลอยไปคล้องพันคอพยามารอย่างรวดเร็วพร้อมกับอธิษฐานจิตมั่นว่าผู้ใด,ดผู้หนึ่งถึงแม้มาดว่าเป็นเทวดาอินพรหมจึงจะได้สามารถปลดเปลื้องสุนัขเน่านี้ ออกจากคอของมานี้ได้เมื่อกล่าวประกาศเป็นคำขาดเดิมนาจอธิษฐานบารมีมั่นแล้วก็ขับไล่สาส่งพญามารไปให้พ้นจะได้มารบกวนพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้อีกพญาว,วัสวดีมานส่งวิซากัสุภะสุนักเน่าพันธนาการที่คอจะปลดปรเรื่องอย่างไรก็ไม่ได้ จึงเกิดความละอายต่าเหล่าทวยเทพเป็นอย่างยิ่งได้หอบไปขอให้ท้ามหาราชทั้งสี่ให้ช่วยแก้บ่วงสุนัขเน่านี้ท้ามหาราชทั้งสี่ก็อัญชชิกรด้วยคารวะกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าไม่สามารถช่วยได้หรอกจึงหอบไปหาพระอินทร์ท้าสุยามาเทวราชและท้าวสันตฤิเทวราชท้านิมิตะเทวราช ถ้าปรินิมิตะเทวราชแม้จะหอกขึ้นไปถึงพลม,มโลกไปหาท้าสหัมบดีพลมท่านผู้มีฤทธ์เหล่านั้นก็ได้แต่กล่าวว่าพระมหาเถระรูปนี้เน่เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญามีมเหสักดานุภาพมากพวกเรานำไม่สามารถแก้พัฒนาการนี้ให้แก่ท่านได้หรอก ท่านจงกลับลงมปหาภิกษุองค์นั้นเถิดพยาม,มารได้สดับเส้นนั้นก็มีหฤรไทัยท้อแท้สิล,ลิจึงคิดกลับมาหาพระเถระเจา้าได้ขับวิวิงวอรให้ช่วยปลดเปลื้องอสุภพันธนาการแต่พระมาหาเถระได้บังคับให้ไปที่ภูผาบันพศแล้วใช้ประคตเอวของท่าน ูกพันคอพญามารรวบมัดเข้ากับภูเขาแล้วกล่าวสำทับซ้ำลงไปว่าท่านจงอยู่ที่นี่จนกว่างานฉลองพระสถูุปเจดีจะเสร็จสิน้นครั้นกล่าวแล้วก็ปล่อยให้พญามารอยู่ตามลำพังผู้เดียวเป็นเวลาถึงเจ็ดปีพญามารถูกผูกมัดติดกับภูผาบรรพดใจก็รันทดเศร้าส้อย ที่ต้องจากทิพยาบิมานของตนมาทนทุกข์ทรมานนานก็เริ่มคลายความพยศโหดร้ายและก็หวนนึกถึงพระพุทธคุณในการกล่าวรำพันออกมาว่าเมื่อ er พระพุทธองค์ทรงสถิตเหนือรัตนบัลลังก์ภายใต้มหาโพธิบัลลังก์ข้าพระบาทเกิดความริษยาขว้างจากราวุธ อันคมกราสามารถจัดวัชระวรมพ์ให้ขาดลงได้แต่ทรงอาศัยพระพุทธ,ธานุภาพจากนั้นก็กลายเป็นพวงดอกไม้บูชาอาวุธทั้งหลายที่บริวารของข้าพระบาทกว้างไปก็กลับกลายเป็นพวงบุภาชาติตกลงมายัางพื้นพระสุธาข้าพระบาทผู้ชื่อว่ามาราธทีราช ก็ถึงความพ่ายแพ้แก่พระองค์ซึ่งทรงมีพระมหากรุณาขอพระองค์จงทรงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์ในการบัดนี้เถิดแต่ปางก่อนข้าพระองค์ได้หลงผิดไปทำอันตรายแก่พระเจนาีเป็นอันมากพระองค์จะทรงทำโทษแก่ข้าพระองค์เพียงนิดหน่อยก็ไม่ได้มีเลยแต่บัดนี้เนี่ยสาวกของพระองค์ จ่าไม่มีความกรุณาเอาเส้นเลยทรมานในข่าวลงสวยทุกทรมานแสนสาหัสเห็นปานนี้ท้าพยาวัสวดียิ่งคิดลำพันก็โศกสันและกรธาเอาบาทากระทืบบรรพทภูผาเสียงดังสนั่นแล้วก็อุทานว่าอาขคาพระเจ้ามีกุศลสมพาน ได้สั่งสมบุญไว้ในอนาคตการขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้มีมหากรุณาต่อสัตว์อันไม่มีประมาณไดเถิดเมื่อพญามารเปล่งวาจาปรารถนาพุทธภูมิพระมหาเถระก็ได้ยินได้ฟังคำลำพึงลำพันของพญามารอยู่ก็ปรากฏและกล่าวว่าท่านจงอดโทษแกต่ตมมาดิเถิด ประโยชน์ของท่านคือการปรารถนาพุทธภูมิอัตมาก็ได้ให้บังเกิดขึ้นแล้วพยามารถามด้วยความน้อยใจว่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นพุทธสาวกทำไมจึงไม่มีใจกร,รุณาปราณีมาทำโทษแกข่ข้าพเจ้าแสนสาหัสถึงป่านนี้พระเถระก็ตอบว่าเรากับท่านเป็นคู่ทรมานกัน เราปรารถนาดีต่อท่านโดยวิธีการแบบนี้จึงไม่ได้แสดงมาหากรุณาต่อท่านเหมือนดังพระพุทธองค์เราได้ทำโทษแก่ท่านครั้งนี้เพื่อให้ท่านมีจิตยินดีปรารถนาพุทธภูมิตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านจงหมั่นอบรมบ่มบารมีให้แก่รอบเพื่อมุ่งโพธิญาณเถิด ตั้งแต่นั้นมาท้าวาสวัสดิมานก็มีจิตเรื่อมใสในพระพุทธศาสนาในอนาคตการทางก็จะได้ตัดสรุ้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าละพุทธธรรมสามมีเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวในกลับนั้นมีไม้รังเป็นโพธิสถานรองรับการตัดสรุธ,ธรรมของพระองค์ ในยุคสมัยนั้นท่านจะได้สั่งสอนให้เวนยสัตว์บรรลุอมตธรรมเป็นอันมากทีเดียวนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ซึ่งที่ผ่านมาถ้าเได้พลังพลาดไปเข้าหมู่มารที่สถิตยอยู่ในสวรรค์ชั้นประนิมิตรวัตสวัสดีเป็นเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในคำพีทามพระพุทธศาสนา ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะจ๊ะว่าวิถีชีวิตรเรานะ่พลิกผันกันได้จากดีกลายเป็นร้ายและจากร้ายกลายเป็นดีได้ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะเลือกทำอย่างไหนเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเป็นสาว,วกของพระพุทธเจ้าเป็นฝ่ายพระเป็นผู้มีเชื้อของความดี ของท่าธรรมฝ่ายขาวที่เป็นสุขธรรมก็ให้มันสํารวมระวังจิตเอาไว้ให้ดีอย่าได้ประมาทไปหลงทางมานให้ใจนะเป็นพระคิดพูดทดําในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำสั่งสอนเอาไว้แล้วก็มารักษาใจให้ใส่ใสให้บริสุทธิ์อยู่เสมอรเราก็จะดำรงอยู่บนเส้นทางพระนิพพานตลอดไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพระนนมมัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไขา้ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเทิญ